หนุ่มร่างยักษ์มีงานอดิเรกที่รักที่สุดคือปลูกดอกไม้ แต่แม่กลับไม่เห็นด้วย เธอมักปัดกระถางที่เขาปลูกอย่างประณีตให้ตกแตกกระจาย เธอบังคับให้เขาเป็นนักมวยปล้ำ หากปฏิเสธก็ขู่จะทำลายดอกไม้ที่เขารัก เพื่อบีบให้ขึ้นเวทีสำหรับเธอถ้วยรางวัลสำคัญกว่าสิ่งใด ท้ายที่สุดเขาต้องลงสังเวียนอย่างไม่เต็มใจ ด้วยแรงกดดันจากแม่ เขากลายเป็นนักมวยปล้ำชื่อดัง ชนะมากมาย แต่ไม่เคยมีความสุข เพราะเกลียดความรุนแรงของกีฬานี้ ทุกครั้งที่ขึ้นเวที เขาคิดจะยอมแพ้ แต่แม่ก็มักขู่จะทำลายดอกไม้จากข้างเวที บังคับให้เขาต้องสู้เพื่อปกป้องมัน เขาจำใจสู้และคว้าชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า แม่ชูถ้วยรางวัลด้วยความภาคภูมิใจ แต่กลับเหยียบย่ำดอกไม้ที่เขาหวงแหนต่อหน้าเขาทุกครั้งทำให้เขาเจ็บปวดและหมดแรงใจ คืนหนึ่ง ขณะกำลังจะเข้านอน ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา มันเรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจเต้นแรงที่สุด เขาแอบปลูกดอกไม้ไว้ในล็อกเกอร์ของห้องแต่งตัว จากนั้นเขาทำตามคำสั่งแม่ ขึ้นปล้ำโดยไม่ขัดขืนและสู้อย่างเต็มที่ แต่ทุกคืนเขาจะกลับมารดน้ำและเฝ้าดูมันเติบโตอย่างเงียบๆ กาลเวลาผ่านไป ถ้วยรางวัลเต็มห้อง วันหนึ่งเขาเปิดล็อกเกอร์ พบว่าดอกไม้ที่ปลูกเบ่งบานสวยงาม เขาหยิบกระถางออกมาด้วยความดีใจ แต่กลับถูกแม่จับได้ เขาหันไปยื่นดอกไม้ให้เธอโดยท่าทีที่เขินอาย แท้จริงแล้วมันคือของขวัญที่เขาตั้งใจปลูกให้แม่ แม้จะงุนงง แต่แม่ก็ยอมไปดูการแข่งขันรอบถัดไป พร้อมถือกระถางดอกไม้ เขาก้าวขึ้นเวทีอย่างองอาจด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยม ทันทีที่การแข่งขันเริ่ม แม่ฉีกป้ายชื่อบนกระถาง และขู่จะทำลายมัน แต่ครั้งนี้เขาไม่ขยับ เพียงยืนมองเธอด้วยแววตานิ่งเฉย ทันใดนั้น ดอกไม้พุ่งเข้าหาใบหน้าแม่ มันคือพืชกินเนื้อ เขามองดูแม่ถูกกลืนช้าๆ โดยไม่เสียใจ มีเพียงความโล่งใจในใจ เขายืนนิ่ง ยอมรับการโจมตีจากคู่ต่อสู้ แล้วล้มลงบนเวทีโดยไม่ต่อต้าน เขาหลับตา ซึมซับความรู้สึกอิสระอย่างเงียบงัน ในที่สุดเขาก็หลุดพ้นจากเวทีปล้ำที่เกลียด หลังจากนั้นเขานำถ้วยรางวัลทั้งหมดมาดัดแปลงเป็นกระถาง และปลูกดอกไม้ลงไปอย่างสงบในแบบที่เป็นตัวเอง